ค่ะมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะในรอบของบทเพลงเร็วนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะดิฉันค่ะนางสาวสุมาลินเม็กพิมายค่ะ
ครับและกับผมครับต้อมนายอนุสรณ์แต้แต้ครับ
ค่ะ
เราสองคนมาจากวิทยาลัยการอาชีพพิมายและเป็นตัวแทนของชาวอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมาครับ
ใช่แล้วค่ะค่ะในรอบของบทเพลงเร็วนะคะเราจะขอนำเสนอในบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครนะคะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งนักร้องต้นฉบับของเราคือคุณก๊อตจักรพันธ์นั่นเองค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับนำมาขับร้องโดยนายสุเมธบางทองนะครับ
ค่ะ
นักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับและเขาเป็นตัวแทนของชาวอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ใช่แล้วค่ะและจินตลีลาของเรานะคะที่จะมาโชว์ความอลังการสุดๆบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ครับผม
จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนี่เองค่ะ
ครับและพวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นตัวแทนของชาวอาชีวศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ใช่แล้วค่ะเอาเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญพบกับผลงานเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครนะคะขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม ได้นะบัดนี้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าวเขาแกล้งเราไหมคะ อ๋อ
เขาจำได้
ไม่ค่ะอาจารย์เขาเชียร์เลยแล้ว
เอา ใช่ตัวนี้อยู่เหรอ
ใช่ เปิดไงไม่ได้ฟังบอ
ทำไมมันไม่ดัง
ใน โลกนี้มีอะไร เป็นไทย แท้ ของไทยแท้ นั้นหรือ คือภาษา ซึ่งผลิดอกออกผลแต่ต้นมา รวมเรียกว่า วันละ คดี ไทย อนงสิ้นงามเด่นเป็นของ ชาติเช่นราสาทรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีรำไร ลวดลายไทย อวดโลกได้ ไทยแท้ อย่างแน่นอน นี่เรากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความฝัน หรือดินแดนความเป็นจริงแห่งสยามประเทศกันแน่ ช่างงดงามจริงๆ ประหนึ่งนางสวรรค์ก็ไม่ปาน โอ้แม่สาวสี่ภาค
พัดไม่มีเป็นเอาอะไรในการ์ตูนนะ
รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ หวัง ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกพินแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้ จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณจริงกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณจริงกว่าใคร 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 รักคุณจริงกว่าใคร
คนนี้ผู้หญิงค่ะคนนี้ผู้หญิง แล้วก็เขาถือพัด
The end จบไปแล้ว
จบดิ
<laughs>